ในทุกสถานการณ์ความขัดแย้งที่ประเทศไทยได้ส่งกองกำลังเข้าร่วมรบเพื่อความสงบสุขของมวลมนุษยชาติตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนับตั้งแต่สมรภูมิการรบในสงครามโลกครั้งที่1สงครามกรณีพิพาทกโนโนจีนสงครามมหาเอเชียบูรพาสงครามเกาหลีสงครามเวียดนามรวมถึงการปฏิบัติการต่างๆภายในประเทศอาทิการแก้ไขปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้การปฏิบัติตามแผนป้องกันประเทศและในอย่างปกติ ทหารยังทำหน้าที่ในการพัฒนาประเทศเพื่อความมั่นคงการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ประสบภัยพิบัติและภัยธรรมชาติในทุกพื้นที่ของประเทศทั้งนี้เพื่อรักษาธิปไตยและเสริมสร้างความมั่นคงของชาติสิ่งเหล่านี้ล้วนเกิดมาจากการเสียสละชีวิตและเอวยวะร่างกายของวีรบุรุษทหารหาร,หารที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ในภารกิจต,ต่างๆด้วยความกล้าหาญอดทนเพื่อเป็นการดูแลและเชิดชูเกียรติทหารกล้าที่ผ่านการปฏิบัติหน้าที่อันเป็นความภาคภูมิใจสูงสุดของชีวิต รัฐบาลโดยกระทรวงกลาโหมจึงได้มีการจัดตั้งองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกขึ้นเมื่อวันที่3กุมภาพันธ์2491ซึ่งต่อมาได้ถือเป็นวันทหารผ่านศึกเวลาอยู่ในสนามเนี่ยคุณไม่ต้องไม่ต้องรู้จักกับความตาย ต้องรู้อย่างเดียวเราต้องทําอะไรใจผมมีอยู่อย่างเดียวจะดําเนินกลยุทธ์ยังไงเพื่อให้ได้เปรียบค่าศึกแล้วให้ทหารปลอดภัยที่สุดขณะที่ไปรับทหารบาดเจ็บในภาคพ,พื้นแล้วก็บินขึ้นฝ่ายตรงข้ามก็ได้ยิงเข้ามาเราถือว่าเราเกิดเป็นชายไทยได้เป็นทหารไทยได้ทําหน้าที่ทดแทนบุญคุณถึงจะร่างกายพิการก็ไม่เป็นไรครับเวลาปะทะกัน,นระเบิดที่เขาโยนมาเสียงกระเดื่องมันดีดกิ๊ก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 ผมก็ได้เหยียบกับระเบิดเราจะพิการแต่ว่าภาคภูมิใจที่เราได้เสียสละ ให้กับประเทศชาติภูมิใจที่คนข้างหลังได้มีชีวิตที่เป็นปกติสุขครับเรพารพอดีเข้าพื้นที่สังหารเขาด้วยเพราะช่วงนั้นเนมันเป็นช่วงจังหวะที่ว่าอะไรเกิดขึ้นได้หมดหูก็อื้อด้วยตอนนั้นไม่ได้ยินเสียงอะไรการเสียสลาที่สําคัญคุณต้องมีรักนะด้วยมีเสียสลาด้วยต้องควบคู่กันไปคุณรู้อยู่คุณเป็นทหารแต่คุณรอดก็ดีถ้าคุณไม่รอดนชีวิตคุณเนี่ยก็กลัวคุณ ทุกนเ,นนเ,นเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา7 2พรรษาพระบาทสมเด็จพระวชิลเก้าเจ้าอยู่หัวองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในร่วมกับโรงพยาบาลทหารผ่านศึกจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติโครงการเดินวิ่งมินิมาราธอนเพื่อทหารผ่านศึกวันยูวีโอรัน4โร2024เสียเงินเพื่อผู้เสียสละ โดยรายได้และเงินบริจาคนำไปสมทบทุนการขยายเตียงผู้ป่วยของศูนย์อายุรวัตรโรงพยาบาลทหารผ่านศึกเพิ่มศักยภาพของโรงพยาบาลในการรองรับผู้ป่วยทหารผ่านศึกและครอบครัวตลอดจนผู้สูงอายุที่ไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ต้องอยู่ในภาวะพึ่งพิงให้ได้รับการดูแลและฟื้นฝูที่เหมาะสมต่อไปพี่น้องถามมาเสร็จและครอบครัวถามาเสร็จทุกท่านครับซึ่งท่านเป็นผู้ที่ มีเกยียรติมีศักดิ์ศรีและเป็นที่ยอมรับของประชาชนความเสียสละชีวิตเลือดเนื้อเพื่อบกป้องประเทศชาติอธิปไตยวันนี้ผมขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนร่วมเป็นส่วนหนึ่งในโครงการดีๆจากองค์การสงเคราะห์ฐานมสศึกในกิจกรรมเดินวิ่งมินิมาราธอนเพื่อฐานมะศึกภายใต้แนวคิดเสียเนือเพื่อผู้เสียสละซึ่งจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกยียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสปีมหามงคล ฉเฉลิมพระชนมพระพันษา7 2พันษาในปีนี้ครับขอเชิญคนไทยทุกคนมาร่วมบริจาคสมททุนเพื่อซื้อเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลถามศึกซึ่งเราได้จัดทําเป็นโครงการอายุรวัติโรงพยาบาลถามศึกเพื่อดูแลถามศึกครอบครัวทมศึกและประชาชนผู้สูงอายุทุกท่านครับ องค์การส่งเคราะห์ทหารผ่านศึกและโรงพยาบาลทหารผ่านศึกขอเชิญชวนประชาชนผู้รักการออกกําลังกายมาร่วมเดินวิ่งมินิมาราทอนเพื่อทหารผ่านศึก WVO Run for Hero 2024เสียเงื่อเพื่อผู้เสียสละในวันอาทิตย์ที่18สิงหาคม2567ณสวนวชิระเบญจทัตหรือสวนรถไฟกรุงเทพมหานคร WVO Run for Hero เสียเงือเพื่อผู้เสียสละ